เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผม ต้องขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ที่ฟังดูแล้วก็ให้ความเอาใจใส่ ในการที่จะพัฒนาร่วมกัน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ก็ต้องยอมรับที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงสถิติของผู้คนที่ได้เดินทางผ่าน เดินทางเข้ายังนราธิวาสสามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดได้พอสมควร แต่ท่านประธานครับสำหรับผู้คนที่เดินทางผ่านตามสถิติที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงเมื่อสักครู่ผมเข้าใจว่า เป็นการผ่านเข้ามาเพื่อเดินทางไปยังหาดใหญ่หรือสงขลา ผู้คนเหล่านั้นจะไม่ผ่าน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศมาเลเซียเนี่ยจะผ่านนราธิวาสซึ่งเป็นเมือง หน้าด่าน และผ่านไปท่องเที่ยวใน จังหวัดสงขลาและก็ภูเก็ตต่อไป สิ่งที่ผมคาดคิดกันอย่างนี้ก็เพราะว่าที่นราธิวาสนั้นชายหาดที่ผมสอบถามเมื่อท่านรัฐมนตรีเมื่อสักครู่ว่า จะมีการตั้งงบประมาณในการ บูรณะ เรื่องชายฝั่ง กัดเซาะหรือไม่ ถ้าหากไม่มีการบูรณะ หรือดูแลในพื้นที่ชายฝั่งหรือพัฒนาในชายฝั่งแล้วเนี่ย ต่อไปผมเชื่อหาดนราทัศน์ จะถูกคลื่นซัดจนหาดนี่อาจจะหายไปได้ และสถานท่องเที่ยวที่น่าที่เราจะต้องอนุรักษ์ และดูแลธรรมชาติไว้อย่างดี ก็คงจะสูญหายไปจากจังหวัดนราธิวาสเหมือนกันแต่หากไม่ได้รับการดูแล ท่านประธานครับ ที่น่าเห็นใจมากที่สุดก็คือกระทรวงท่องเที่ยวตามที่รัฐมนตรีได้พูดถึงเมื่อสักครู่ว่า ทางกระทรวงการท่องเที่ยว ไม่มีงบประมาณในการดูแลนอกจากจะประสานไปถึงหน่วยงานต่างๆงั้นผมอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่า ในการพัฒนาหาดนราทัศน์ซึ่งเป็นหาดที่ คนนราธิวาสและ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ต้องการมาก อยากจะฝากไปทางรัฐมนตรีว่า ด้วยความกรุณาครับว่าให้ช่วยดูแลเรื่องงบประมาณและกับประสาน ไปยังหน่วยงานและกรมกองต่างๆและกระทรวงต่างๆว่าในการจัดสรรงบประมาณนั้นควรให้ ดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะเท่าที่ผมฟังรัฐมนตรีได้กรุณาแจ้ง ต่อที่ประชุมเมื่อสักครู่ว่า ทางเทศบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนดูดาย ก็ต้องมาของบประมาณจากกระทรวงท่องเที่ยวได้จัดงบไว้ให้ส่วนหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ครับทุกหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่เห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อจะไปเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ผมอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่า ช่วยประสานงาน ถึงกรมกอง และกระทรวงต่างๆช่วยกรุณาจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาชายหาดนราธิวาสด้วยครับขอบคุณครับ
ก็
ท่านประธานที่เคารพครับ
เชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
ผม ยินดีนะครับจะให้กระทรวงได้ บรรจุไว้ในแผนบูรณาการในอนาคต และซึ่งจะรีบส่งเจ้าหน้าที่ประสานกับท่านสสนะครับ แล้วร่วมมือกัน เพราะในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยยืนยันเลยครับว่าเรื่องงบไปดำเนินการการก่อสร้าง ถ้าไม่ใช่เป็นโครงการ หรือเป็นนโยบาย ที่แก้ปัญหาโดยฉับพลันในบางส่วนแล้วอย่างเช่นสึนามิเนี่ยอาจจะ ของบกลางเข้ามาทำได้แต่ในส่วนของงบปกตินั้นนะ ท่านสสต้อง ช่วยรีบ ประสานกับกระทรวงอื่นด้วยแต่แผนดังกล่าวแล้วเนี่ยผมจะดำเนินการให้ขอขอบคุณครับ
ครับขอเป็นกระทู้ถัดไปนะครับกระทู้ที่ 21 การแก้ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเชิญท่านนายแพทย์ประสิทธิ์ชัยรัตน์